สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้องพาท่านผู้ชมมาตักน้ำกันค่ะใช้อุปกรณ์ตักน้ำสมัยโบราณนะคะอันนี้ทำจากไม้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำที่ลำธารกันค่ะ ตรงนี้ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะคะท่านผู้ชมมีโอกาสลื่นได้ง่ายค่ะ แต่ก็ดีหน่อยที่มีต้นไม้ให้จับนะคะ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวต้อมจะเอาไปให้ผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> ลื่นค่ะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมได้น้ำมาแล้วค่ะ น้ำเวลาเราดูในลำธารเหมือนกับเขาจะเป็นสีน้ำตาลมากนะคะแต่ตอนนี้พอตักขึ้นมาแล้วไม่ไม่ไม่มากค่ะนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมดูนะคะต้อมจะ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 เอาเทให้ดูค่ะ เห็นไหมคะจะออกเป็นสีเหลืองนิดๆนะคะ น้ำที่นี้สะอาดนะคะสามารถดื่มได้แต่ต้อมไม่อยากดื่มตอนนี้ค่ะเพราะหนาวมากๆเลย อากาศวันนี้สดใสเช่นเคยค่ะวันนี้มีพระอาทิตย์ส่องแสงทั้งวันนะคะแต่ก็หนาวมากเพราะว่าลมพัดตลอดเลยค่ะ อยู่ที่บวก หกองศาเซลเซียสนะคะวันนี้ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมทำจากไม้นะคะ แล้วเขาก็เอามาอัด เอาไว้เป็นที่ตักน้ำสมัยก่อนนะคะ แต่สมัยนี้ก็ยังใช้ใช้ตักน้ำไว้ในห้องซาวน่ากันค่ะ เวลาซาวน่าก็น้ำใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีที่ตัก ที่ตักที่เป็นเป็นกระบวยทำจากไม้เหมือนกันค่ะ เป็นก้านยาวๆ เอารถกับ เตาซาวน่านะคะ เพื่อให้มันเป็นควันเป็นไอน้ำขึ้นมาค่ะ อันนี้จุดประสงค์หลักๆต้อมก็คือให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ธรรมชาติลำธารนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้มาประกอบฉากด้วยค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชมคะเสียงน้ำไหล ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดฤดูกาลของฤดูหิมะแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะเปลี่ยนเวรให้ช่วงฤดูร้อนเข้ามารับหน้าที่แทนตามกาลเวลาค่ะ สวยงามนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะยังไงก็ ฝากกดติดตามวิถีไทยฟินด้วยนะคะ เพื่อที่ละเพื่อที่ว่าเราจะได้มาชมธรรมชาติสวยๆงามๆด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ขอได้รับความขอบคุณและหวังดีจากวิถีไทยฟินนะคะ สวัสดีค่ะ